ไป เดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปยกน้ำ ไอ้ตาสิไปยกน้ำສ້າງ เบิดแล้ว เออ ทางนั้นเต็ม เออ ทางนั้นบ่มีเลย
ทางชานไหน
เดี๋ยวเราไปล้างก่อนแล้วจั่งเทใส่เด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสกิลการตักน้ำສ້າງຂອງไอ้ตาลเด้อ สบายดีเด้อทุกคนเด้อ สบายดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ท้องไปถืกอีหยังบุ แดงนี่ โตอีหยังกัดก็บ่ฮู้ เบิ่งแม เฮาบ้านอันนี้ใส่น้ำສ້າງเด้ สวัสดีค่ะ หาเบิ่งอ้ายตักน้ำສ້າง <laughs> ยุงกะกัดหัวแดงบ่แดง น้ำສ້າงมีอยู่บ่
นี่บักกะลาย
ต้องหาอีหยังปิดไว้ เพราะซั้นใบไม้ตกก็มันสิเปื้อนเนาะ ถ่ายรูปให้เฮาได้บ่ มา เดี๋ยวเฮาสิตักให้คู่หนึ่ง อ่ะ จับกล้องให้เบิ่งหนึ่งดู อ่ะ เดี๋ยวให้ตาตักให้เบิ่งก่อน ป๊าด บักแฮงๆ ส่ำนี้เฮาก็ตักได้ โอ๊ย ล้างก่อน ล้างให้สะอาด อ่ะ ตักให้เบิ่ง โชว์สกิลการตักดู ตวม
เดี๋ยวกูไปนี่นะ
ตึ๊บ เฮาพยายามตักให้มัน นี่ ได้มาละ one two three อุ๊บ ปาด เอามา มานี่ เฮามานี่นะ มา
เอาอีกคู่หนึ่งก่อน
อีกคู่หนึ่งก่อน อ่ะ จ้ะ
เต็มถังสีนะ
โอเค อ่ะ เอาคนละถัง ฮึบ น้ำສ້າงใสเนาะ สะอาดแฮง เพราะว่าเฮากันบ่ให้ขี้ฝุ่นลงเนาะ จั่งได้ใช้ดนๆ โอ้ย ระวัง เย้ เต็มแล้ว ถังหนึ่ง ถังหนึ่งนี่สามคุ เอามา เฮาตั้งไว้ จับจังซี่เด้อ เบิ่งนี่เด้อ เบิ่งนี่ จับจังซี่เด้อ อยู่มุมนี้แหละ โอเค สวัสดีค่ะ เบิ่งสกิลกัน ระดับนี้แล้ว ถ้าอยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็ได้เด้อ
ได้ปะ
เนี่ยเบิ่งไหม ถ่ายเบิ่งไหม เอาหน้าลง มีฮอดกบ มีฮอดเขียดเว้ย นี่ เบิ่ง หนึ่ง สอง ยับออกไกลๆ เฮาเนี่ย ย้านกล้องตก ให้เห็นเฮาดึงขึ้นก็ได้ หนึ่ง สอง สาม
อย่าเชื่อขี้ดินแม่
ในขี้ดินเต็มเลย ขอโทษ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ ล้างขี้ดินออกก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้นี่แค่ทดสอบ เมื่อกี้แค่เล่นๆ อันนี้จริงจังแล้ว
เออ ขอบลง เฮาต้อง เงี่ยงลง บ่ต้องให้มันเก้อขอบหลาย มันดึงเอา เออ คือขอบ
พยายามอยู่
ต้องเอ็ดเสื้อกันยาน เอ็ด บ่ต้องดึงเข่งๆ เอ็ดเสื้อกันยาน
อ๋อ ຊີ້ ຊີ້ ຊີ້
ເອີ ຊີ້ ດຶງໄວ້ຊີ້.
ອໍ ໂອເຄ ຈັບກ້ອງດີໆໄດ໋. ກ້ອງຄ່ອຍຫຼົ່ນລົງຫັ້ນ ຄ່ອຍໂດດລົງໄປເທື່ອດຽວເລີຍນີ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໃສ່ໂສ້ງອີແມ່ ໂສ້ງກະຊິຫຼຸດ. ອ່ະ ທ່າສຸດທ້າຍລະ. ເອີ ນີ້
ນີ້ ດຶງ. ໂອ້ຍ ໝົດ. ໄປ ບໍ່ຍັງ. ພໍລະ ພໍລະ.
ວ່ານ້ຳເຢັນເນາະ ຊາຍ
ພໍລະ.
ປິດໄດ້ບໍ່ນີ້?
ເອີ ປິດໄວ້.
ປິດໄດ້ພ້ອມ ບໍ່ຊັ້ນຂີ້ເຫຍື້ອຊິຕົກໃສ່.
ໄປ.
ອ່ະ ໃຫ້ຕາຍົກບາດນີ້ ໄປ. ຢາງຕົ້ນໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ອາຍໃຜວະ ອາຍໄທເກີ ປານໄທເກີເວົ້ານະ. ເອື້ອຍໃຜວະ ຄືເກັ່ງແທ້ ເອື້ອຍໃຜວະ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ແມ່ນໝ່ອງທີ່ປະສົມນ້ຳກົດເພື່ອທີ່ຈະຢອດຢາງ. ຢາງກໍອອກດີຢູ່ເດ້ ເຫັນບໍ່? ໄປ ມາເບິ່ງ. ດຽວຍົກຂຶ້ນໄປເບິດເລີຍແຫຼະ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປລ້າງຖັງກ່ອນເດີ. ເອີ ເອົາຂຶ້ນຖັງໜຶ່ງກໍໄດ້ລະ. ຍົກຂຶ້ນ. ເອີ ດຽວເຮົາຊິໄປລ້າງຖ້ວຍ. ອີແມ່ກຳລັງເຮັດຫຍັງແມ່?
ຄັນນ້ຳໝົດແລ້ວບອກຊິຕັກໜໍ່ເລີຍ.
ໂອເຄ ແມ່ຕົ້ມໜໍ່.
ມາທຸບເອົາ ມັນ
ບໍ່ຕ້ອງທຸບກໍໄດ້ ຕົ້ມ ວ່າ ແມວນະ ແມວສີງາມໆນະແມ່ເນາະ. ເຮົາມັກຂະໜາດເລີຍແມ່ ແມວນະແມ່. ແຕ່ມັນຂີ້ດື້ນະ ມັນບໍ່ໃຫ້ເຮົາຈັບ ມັນຕີມືນ້ອງຕຸກ ນ້ອງຕຸກຈັບມັນແລ້ວມັນຕີຕົບແປະ. ຫຼືວ່າແມວອາດຈະເລືອກທີ່ໜ້າຕາ ໄມ່ກ່ຽວ. ໄປ ດຽວນ້ອງຕຸກລ້າງຖ້ວຍບ່ວງ ແລ້ວກະລ້າງຖ້ວຍ. ພໍແລ້ວວະ ຍິງປືນໄທເກີ. ອັນນີ້ໜໍ່ ແມ່ກຳລັງຕົ້ມໜໍ່. ແມ່ຄືທ່ານັ່ງໂຫດແທ້.
ແມ່ມັກທ່ານີ້
ແມ່ມັກທ່ານີ້. ບັກສິວເອີຍ ບັກສິວ ອັນຕຸ່ມຍຸງກັດໜ້າຜາກ ຮ້ອນຂະໜາດ. ດຽວຊິລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ແລ້ວກະຍ້ອງຢານາງ ແລ້ວກະດຽວຊິຈັກໜ້ອຍລົງໄປເກັບໝາກເຂົ້າໂພດ ເພື່ອຈະເອົາມາໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະຕົ້ມມາຈີ່ກິນ ແລ້ວກະໄປເກັບໝາກຖົ່ວມາຕຳກິນສວຍ.
เป็นยาง
อันนี้คือหมากข้าวโพดนะคะ ที่ไปเก็บมา เบิ่งแข้วมัน พ่อ หมากข้าวโพดนี่คือแข้วอีพ่อเลย เด้
งามกว่านะ
แข้วพ่องามกว่านั้นมันว่า จือ แซ่บได้นี่
อ๋อเจ็บแท้
อันนี้เขาล่างค่ะ แมวโคตร เฮ้ย
ขาตั้งกล้องตัวนั้นมันบ่เอามาให้เอ้ยเว้ย
ลืมเนาะ
ได้ใส่แล้ว
แม่บอกหลายเทื่อแล้วในการที่เฮาสิมาใส่ไฟใส่ เวลาเฮาคิดพ้อเครื่องเฮาเก็บไปใส่ถุงไว้
เอา เดี๋ยวเฮาก็บ่ได้คิด คือเฮาก็คิดว่าเฮามีกล้องตัวนี้ เฮาก็บ่ได้เอาตัวนั้นมา
โอ้ มื้อหน้าเนาะ มื้อนี้กูสิเอาเครื่อง
ใครเอามา
คิดพ้อเก็บใส่ถุงไว้
จ้อง โอ้ย สิได้ฝากมาหลายเทื่ออยู่แม่เอ้ย
บ่ เว้าพื้นให้ เว้าพื้นสุดหน้าอีก อย่าสิเว้าสุดหน้ามันลืม
บ่ บ่ เว้าก็คือเก่า
คันเฮาคิดพ้อเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุงไว้ คิดพ้อเดี๋ยวก็เก็บใส่ถุงไว้
มันยังใช้ได้อยู่วะขา
บ่ใช่สิเอามาลืมบ่เนาะ
โอ้ ถุงเครื่องตัวนี้เนาะ กูสิเอาเมือบ้าน
มันยังใช้ได้อยู่
เดือนหนึ่งบ่ 2 เดือนบ่ ปีหนึ่งนะ เก็บไว้อยู่หั่นน่ะ ผมไม้กูเว้านี่นะ บ่แม่นเว้าว่ามื้อนี้มื้ออื่นนะ
อ่ะ แล้วว่าคือสิบ่ออกมาใส่เนี่ย
อันเดียวสิเอามือหนาคือโลหั่น เอา อู้ สิเอาโลเพื่อตอนพ่อตอนแม่กูเนาะ เสื้อกระเป๋าตัวนี้เราสิเอาเมือบ้าน
ซอยใส่ ซอยแกงหน่อไม้ เราจะเลือกเอาตัวแข้วห่างๆ อะเนาะ
เอาแข้วห่างๆ ตัวที่เราไปต้ม
ตัวที่ละเอาไปต้มกิน เลือกแกนนี่เอ้ยมีนากินเนาะ
แห้ง
แห้งเลย
ใส่เกลือไม่กิน
ใส่
เกลือกินหมดเลย
ก็มันกินดิบอ่ะ
มันกินสลีดิบไปเกิน เออ
แห้งกิน
ข้าวโพดเต็มหน้าเขาเลย
ว่ะ
หน้ามันแตกเต็มหน้าเขาเลย ต้องใส่ยานาง
โอ้ น้ำนี่หลายโพด น้ำอย่างนั้นก็ว่าหลาย
ซอยใส่อันเคี่ยงเอาไหม ใส่ครกเอาไหม เอาบ่มั่นใจนะใส่นี่นะ
ใส่ครก
มันเสียดาย คันน้ำลายมันสิได้ทิ่ม
เขาก็ตองน้ำออก ใส่ถ้วยนี่นะ
มาเอาน้ำมา
โอ้ จะแม่นเนาะ เขาหลายใจเนาะ ผู้สาวลาวนี่หลายใจเนาะ
นี่พอดี
พอดี
แน่ ยุงกัดหน้าผากอะแดงเบิดแม่ อันนี้ก็แดงเนาะ ยุง ยุงนี่มันเลือกกัดแต่คนงาม <laughs> เวลาเว้าขึ้นมานี่สายตาทุกคนต้องจ้องมองมาที่ฉัน
คะแนนว่าเข้าป่าแล้วแม่มันให้จ้องสิกินเลือดกินเนื้อไปเลย
ยุง
มาสิจะตูโหแมงมี่ก็มีเดี๋ยวนี้อยู่
ยุงตัวนี้น้อยแบบจนบ่เห็นจนบ่ฮู้ว่ามันยุงเด้
ถ่ายแล้วว่ะ
ใช่
มาถ่ายเอาปลาหมึกเสื้อได้นี่นะ
เอาใส่ปลาหมึกอีกว่ะ
แท้
ป้าทอม
บ่เคยกินด้วยบัดนี้
ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกนำ
FC เพิ่นซื้อฝากมาให้
FC ว่ะเออแม่เราบ่เฮาเป็นคนไปซื้อ
แม่ก็ ลูกไปซื้อโอ้
จำนี้พอวะ
มา
หลายคนกูเอ้ยที่มีธุรกิจอันผู้ อัน
เครื่องนึงซะเออ
พูนโดดโดด
โดดโดดทำบ่โดดจากบ้านนะ
โดดก็โดดบาทเดียวนั่นแหละ
โดดซื่อ
อ้าว
ไป
แล้วอันนี้
ๆปี
ผ้าไหมมาปิ้งกีบกับตำมะทั่ว โอ้โหไฟบักแดงๆ
ลองดูสิบ่
โอ้ยกุ้งเอ้ยเอาตั้งไหม นี่นะ ซอยได้ซ้ำเดียวลูกซอยไอ้แต่ตัวห้างๆเนี่ยลูกไอ้บ่ห้างบ่ซอยนะ
ไป
เป็นห้าง
ห้าง ห้างคือแควผู้ปลูกเลย ปิ้งไปหอกไป
มันนางที่กูกับตาล
แต่พูละใบใบคลิปอยู่เนาะ
สมพอแหละ เนี่ยผู้ปลูกกับใบแบบปลูกกับบ่ใส่ใจบ่ฮู้หยังเลย
มูละ มูละปลูกละมิดเพอมิดมันตัวปลูกละใบแบบ
เอออัน เอ้ยจันกับตุ้ยกับเว้าซะแหละ
ก็แม่นเลย
อันลูกเคยกับแม่เฒ่าเพิ่น พากันปลูกใบ
ลืม
ลืมว่าปลูกสลี
ใส่แจ็คเก็ตใส่แจ็คเก็ตบ่ฮู้เลยลืม
ไปจันละเมียนพวกมึงกันเนาะ นี่เพิ่นเว้าอยู่ปลูกสลีบ่เฮอใบเด้อว่าได้ลงกัน
เออไม่คิดตอกอันนี้ ก็บ่เพิ่มใบแท้เออ
อันนี้ อันนี้กับอัน
แนวท่ายเนาะท่ายแนวท่ายมันต้องเว้าอยู่แล้วสินะ
ถ่ายคลิปเด็กอัด
เที่ยวหรอกเนาะ
ไว้ก่อนเราจะค่อยมา
บ่เกี่ยวก็
ใบทีหลัง
เขี้ยวเฮาก็เต็มเด้
กับอัน
เขี้ยวแต่ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเท่านั้นแหละ
อ๋อเลย คือแบบบ่มันบ่เกี่ยวหรอกนะบ่เกี่ยวมันเป็นแค่คำเว้าเล่นๆซื่อเออ
คำโบราณเพิ่นเว้าซื่อๆ
เพิ่นเว้าให้กันเฒ่าเพิ่นเว้าตะกี้
คำโบราณเว้าเล่น
กับ กระปู้มากับเป็นแท้ก่อน
ก็เป็นกันอาจารย์ว่าแม่เป็น
เป็นโวแท้
ก็คือหลายอย่างอยู่เลย
เออ
เอาคือบ่ได้
อ่ะบ่มีไม้คิดตอกเนาะ
โอ้ย
เด้มาคิโตะนะกุ้งแซ่
รถ
อยู่เสือ
ก่อนเด้อพุ่นเดียว
แชร์ก่อนนะ
แช่น้ำก่อน
ระวังได้มันเฮียใส่นั้น
เอาไปแช่น้ำ
จักแห้งแท้
ดอกมัดกาเนาะ
ว้าวข้าวโพด
เรือแต่มัดกลาง อย่างนี้
<laughs> นี่แหละ
พอแล้วมีนาเอาไปต้มกินซะนั่น
แอ้งใส่น้อยแท้
บ่
ใส่น้อยเนาะ
ก็บ่ได้น้อยอันนี้
แกงนอได้นางบ่แม่นแกงสลี
เอามากเนาะใส่ใส่หลายๆ จื้อไว้ค่ะสิบ่ตัดผมหน้ามาอีกล่ะ
โอ้ย ตั้งแต่อยู่โรงเรียนม3ม4เว้าคำนี้จนเฒ่าละตุกเอ้ย ได้เด็ดทำนามาเฮ็ดแม่เฮ็ดจิบอันนี้ซ่องคากันโทรสงสัยเพิ่นตัดผมนามาแล้วลมโทรศัพท์
แม่นแท้ๆ
ตายลูกตัดผมนามาว่ะ
ไม่น่า
เอ๊ะหากตัดลองเบิ่ง สุดท้ายเด้อย่าสู้เว้าคำนี้แม่ว่ะไม่ได้แต่เว้าเลยว่าหาสิบ่ตัดเนื้อละแม่แท้
คือ แบบ ให้กับโอ้
มีนาเอ้ยเลือดเจอเด้
หัวต่ำมัน
ลีกลีกลีกตรงนี้
ตาย
หัวต่ำมันหัวต่ำไม่
แต่เลือดเจอใช่ปะ
ตามคืนแล้วเดี๋ยวสิลืมผัว
อัน จักน้อยอัน
ต่ำคืน
ก้มก้มไปแล้วมันบ่เวทนา บ่ทราบว่าก้มแล้วยังบ่เวทนา
เออ ต่ำเติ่ง
เฮาอยู่เที่ยงนาคือกันจะเป็นแบบนี้แหละ ปานว่าก้มไปแล้วได้ยังต่ำอยู่เลย
แต่หัวนะ
มือเดบ่ต่ำแล้วแม่นอัน
อัน ผักเน่าเขาดิ
บ่แล้ว
นี่
ตอนผักเน่า
ผักเน่าเขาตัดเอางามอยู่โก
แต่ผักอันนั้นไม่เสียมันหรอก
ได้ซ่อมให้
อะไรนะ
เขาแย่งมุมไม่ได้ไปเอาด้วย
หอมหน้าเด้อยู่นำกันนาลงไปยังบ่มา
บ่ได้เก็บหอมนอกหอมหน้าเลยเนาะ
มีจะบอกนางกู
อ่ะบ่มีว่ะอยู่นานี่บ่มี
มีแต่ค่อยกับเจ้า
เดี๋ยวมันก็จะเข้ามา
หอมหนาบ่ได้ใส่หอมหนาใส่เป็นผักเน่า
มิ่น
ผักเม่น
ยังบ่ทันเน่าเทื่อ
ข้าวโพดบ้างไหมปอด
มันยัง
เคี่ยวนะเบิ่งข้าวโพด
โอ้ไล่ไม่แก่นอน
พ่อขอนนี้ยัง
เขาอันพอให้ทา
เฮ้ยไล่กับเบิดแต่แม่เอ้ยจะเบิ่งคนกินเนี่ย
เนาะ
จะมาเฮากินน้อยซะบ่แม่
ตุก
หื
นี่เอาอะไร
มีนากันมากนะแก่นอนกัน
เอายัง
หนัว
แป้งนัว
Yeah
อยู่ใส่
อยู่ถึง
over there
เออ
Okay I see.
Thank you.
โอ้ยเนาะ หน้าคนไปบ้านฟืนไปเนี่ย
หาผู้คนใส่กับพอเด้
แม่ดูนั่งอยู่ลุ่ม
ไอ้ตาลทันเด้
นั่งอยู่ลุ่มเหรอ
ตาเนยบักลาบ้านฟืนนั่นโยนพ่อแม่จะซอกซาบอันดู
บักลา เวลาใส่นี่บักลาเอ้ยอีลาเอ้ย บัดยามหายอีห่านี่เนาะบักห่านี่เนาะ
บ้านฟืนมันก็จะซอกซาบโดนใต้ปิ้งตุป่า ไฟแห้งจะก็โอ้ตาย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 
เวลาใหญ่ขึ้นมาก็ดีคือกันเลยเนาะแบบได้เที่ยงความแม่ได้แบบ
เอ้ยอย่างน้อยเที่ยงบ่ได้
อย่างน้อยเที่ยงบ่ได้แม่ตี
เทียบบ่ได้บักไฮเกอร์ดิ
เที่ยงบ่ได้แม่ตีแม่นบ่
เอ็ดอันขี่รถมากับมีนาเอ็ดอันแม่ตีมาอยู่เนาะเอ็ดตาเลือกคือสิแล้วเบิ่งแม่ทางล่างเอ็ดเลือกไอ้สิเอ้าบักอันนี้มันเลือกอันนั้นคืออยู่ในใจ มันเลือกอันเดียวเกิดไม่มึงเลือกตาผมว่ากูอันหนึ่งขอโทษลูกแม่ลูกใจสิดีนำอ้าว
ก็น้ำตาลว่ะ
หามเอ้ยกูมึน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 กูยังมาเฮ้ยกูขอโทษเอา
น้ำตาลค่ะ
อารมณ์แ
น้ำตาลนะ
เดินบ่ได้มา
ต่ละมือแต่ละเดย์
ว่าอัน แม่ขอโทษเด้ออย่าสุตีลูกเนื้อเด้อบัดนี้นะ
จังแล้วแม่นบ่
แม่บ่ตีละ
มันก็ตาเลือดอยู่แล้วแหละ
โอ้บ่แล้วเด้อีตุ๊กตาลคือกันน่ะอาการ อันนั้นแม่แบบค้อนปืนแม่จักซอกซ้ำโดนนะแม่คิดบ่ได้ยิน
พอใส่ไฟนี่นะไว้
บ้านฝุ่นให้อีแม่จากซ่องซ้ำตัวนี้อยู่นี่น่ะ
เมียแม่สร้างบุกไปต้องเมียสร้าง ว้า เที่ยงบ่ฮักให้มันฮู้ไป
ว่ามือสิฮักโตเฮ็ด ตุ๊กตาคือกันตีอันเทวดาเลยสิมายั่วเชิญ
บ่ยั่ว
แล้วก็แม่ยั่วอีกคือเก่า
เว้าขวัญลูกเด้ออีแม่นี่
มันลูกเฮาแล้วแม่นบักเจ็บแฮงยั่วแฮงไห้
เว้าขวัญลูก
บ่อยากให้
เออ ปล่อยให้มันหักเศร้าเอง
บ่เศร้า เด็กน้อยสองคนนี้
น้อย
แฮงน้อยแฮงไห้แบบคือเลือดเจอเด้อสักอย่างนี่นะ
คือจะแม่ตี
บ่ แต่บ่ทันตีมัน มันก็ไห้ไว้ท่าแล้วนะ
ขี้ย้อยไว้ก่อนแม่นบ่
มันไห้ไว้ท่า คันแฮงงอแล้วมันก็แฮงไห้
หัวโคนะ
อีน้อยแฮงไห้ อีน้อยไห้แล้วก็ไห้แล้วเซินไปยั่วมันสิเศร้า บ่เศร้าอีก
อันนี้ไห้แล้วก็ตีแล้วก็เป็นแม่ยั่ว
เออ อีแม่เท่านั้นได้อยู่อะ
แม่บ่ยั่วก็บ่เศร้าอีก
บ่ บ่ ผู้ใดมายั่วก็บ่เศร้า
แล้วบัดนี้เฮาก็ อีน้อยเฮาบ่สนใจมันฮักเศร้าเอง
บ่เศร้าก็อยู่หั่นแหละ เฮาก็รำคาญเนาะ เฮาก็ไปยั่วซะ
โอ้ ที่ยั่วนี่บ่แม่นอีตนลูกได้รำคาญ
ยังปิ้งนั่นสุก สุกแล้ววะ ดีเคี่ยวซะด้วย
เอาไว้เด้อ
บ่แม่ เจ้ายั่วเฮานี่ย้อนว่าเฮา ย้อนว่าเจ้ารำคาญ บ่แม่น
ไห้บ่เศร้า
ไห้บ่เศร้า รำคาญก็เลยไปยั่วเอา ก็นึกว่าอีตนลูกซะดอก บ่แม่น
อันเอามา อันเอาปลาแดก
ไล่หูก่อน
ไล่หู
ไข่เจียวนี่ติ ต้องได้ขอโทษ